สวัสดีครับ มาพบกับ Toyota fortuner 2.4V นะครับ ขับ 4 4W ครับ ตัวขาวหลังคาดำครับ ปี 2021 คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 180,000 บาทนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงครับ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลขไมล์แค่ 80,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคันนี้ เครื่องยนต์ดีเซล 2004 ครับ 4W รถสวยบางเดิมนะครับ น็อตไม่มีขยับครับ ยางดอก เรื่อยๆครับ ใช้งานได้อีกยาวๆ ยางปี 22 ครับ ห้องเครื่องเดิมๆนะฮะ น็อตไม่มีขยับครับ เม็ดอาร์คมอกอยู่ครบ ฝากระโปรงเดิมๆ หล่อๆเลยครับคันนี้ ท้ายกว้างขวางนะครับ น็อตฝาท้ายไม่มีขยับ ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ปกติครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก ปุ่ม push start พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เครื่องเล่นจอพร้อมกล้องมองถอยหลัง เบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะฮะ เบาะคนขับปรับไฟฟ้า แผงคอนโซล สวยๆเลยฮะ ไร้ริ้วรอยครับผม แอร์แบ็กคู่นะฮะ ไฟส่องเพดาน ภายในสวยครับ เบาะไม้กิฟครับ ไม่ขาดไม่แตกลายงา คันนี้สนใจดูรถได้ที่เขตดอนเมืองนะครับ ซอยโกสุมรวมใจครับ กรุงเทพ สนใจโทร 061-443-2829 ครับ รับประกันครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม